สวัสดีครับ พบกับผม KuhakuPT นะครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KuhakuPT ฮาเฮนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ วันนี้นะครับ ขนมเกี่ยวกับนี่ครับ ชินโนสุเกะครับการ์ดชินจังนะครับ ซึ่ง พูดถึงการ์ดชินจังนะ ผมเคยเปิดการ์ดชินจังในขนม บิกก้า ที่เป็นคลิปสั้นไป1ครั้งนะครับ ที่เป็นขนม กล่องเขียวๆนะครับ แล้วก็ การ์ดชินจังของลูกอมรสโคล่านะครับ คราวนี้ก็จะมาเปิด นี่ครับขนมการ์ดชินจัง Power Card นะครับ crayonshinchan ของขนม อบกรอบ crayonshinchan รสซุปข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวมาดู ที่ตัว ห่อขนมก่อนนะครับ ห่อละ5 บาทนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวห่อขนม นี่ครับ ก็จะมีชิ้นการ์ดขึ้นมาข้างหน้านะครับ น่าจะ1ใบนะจากที่ผมจับดูตัวการ์ดอยู่ข้างหน้า แล้วก็นี่ครับรายละเอียดที่บอกว่าเป็นขนมอะไรนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ขนม อบกรอบ crayonshinchan นะครับรสซุปข้าวโพดนะครับ น้ำหนักสุทธิ15 กรัมนะครับ นี่ครับก็มีรายละเอียดให้นะครับ ด้านหลังโภชนาการนะครับวันหมดอายุ นะครับอาจจะขอดึง ตัว ข้างหน้าให้ดูนะว่า จะเป็นยังไงโอ้โห ดึงออกยากอยู่ครับ ดึงออกมาแล้วครับ เนี่ยก็เป็นนี่ครับชินจัง ชินจัง นี่ครับ ให้ดูนะครับ ขนมก็รูปร่างแบบนี้นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด การ์ดกันเลยดีกว่าจะเปิด คาซองเลยดีกว่าครับเพราะดึงออกมาแล้วดึงยากครับดูครับเป็นนี้ ซื้อมาทั้งหมด2แพ็คนะครับ ของการ์ดไม่รู้นะครับ เพราะว่าไม่เคยซื้อครับเปิดอันแรกกันเลยดีกว่าครับ การ์ดชินจังนะครับ นี่ครับ นี่จังโอเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ1ดาวนะครับ น่าจะแบ่งตามระดับดาวนะครับ มี power ให้นะครับ แล้วก็มีบวก400แล้วก็มีรูปคอนะน่าจะไว้เป่ายิงฉุบนะครับ กล่องที่2ครับ เปิดขาห่อเลยครับตอนนี้ มาแล้ว ชินโนสุเกะครับ นี่2ดาวครับ ชินโนสุเกะอันนี้กระดาษนะครับ ชินโนสุเกะอีกแล้วครับ1ดาวครับโอ้สูงสุดน่าจะ3หรือเปล่า1ดาวเยอะอยู่แสดงว่า ในเพื่อนนะครับเพื่อนชิจัง คาชิมะคุง1ดาวเหมือนกันครับ ขนมห่อ5ดาวห่อละ5 บาทนะครับซื้อมา2แพ็ค มาดูกันนะครับ ว่าจะได้ชินจังเยอะแค่ไหน ชินจังมาอีกแล้ว1ดาวครับ ชินโนสุเกะกำลังกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มนะครับกิน อะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ การ์ดก็ทำออกมาดีนะเป็นการ์ดกระดาษ นะมาอีกแล้วเนเน่จังครับ เนเน่จังนะครับ2ดาวครับ อยากรู้ว่าสูงสุดกี่ดาวนะครับการ์ด crayonshinchan ของขนม crayonshinchan เนี่ยครับ เนเน่จังนี่ซ้ำครับ เพิ่งออกไปเนเน่จังครับ ขออภัยนะครับถ้าผมนี่5ดาวครับมาดู นี่ ตัว5ดาวนะครับมีวิบวับวิบวับอยู่นะครับ นิดเดียวครับ ปั๊มไปนิดเดียวครับฟอย เห็นไหมวิบวับนิดเดียว5ดาวจะมีวิบวับอยู่ครับชินโนสุเกะนะครับโอ้พลัง 1,000 บวก 800นะครับ5ดาวนะครับ5ดาวนี้จะเป็นระดับสูงสุดมีวิบวับอยู่ถ้าสะท้อนแสงนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะเพราะแสงน้อยครับ5ดาวมีวิบวับนะครับ1ดาวไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าสูงสุด5ดาวนะครับการ์ดชินจังนี่4ดาวครับ4ดาวไม่มีวิบวับนะครับ ชินโนสุเกะครับ ก็แกะยากอยู่นะสำหรับการ์ด โอ้ใบนี้5ดาวครับ5ดาวจะมีวิบวับนิดๆนะครับ นิดเดียวครับ นี่ครับ5ดาวครับ2ดาวครับอันนี้คือมาซาโอะคุงครับ เดี๋ยวมาดูกันดีว่าเราจะได้1แพ็คเนี่ย ถุงลงไปก่อนครับ เหมือนจะมีโอกาสลุ้น5ดาวนะครับใบโอ้2ดาวครับชินจัง2ดาว นะ ได้1ดาวมาหลายใบเลยครับ แต่เราเน้นที่5ดาวนะครับ1แพ็คนะครับแพ็คนี้ได้5ดาวมา2ใบครับ ไม่ได้2ดาวนะเดี๋ยวต่อที่แพ็คที่2ครับ2ดาวครับ เคโยชินจังชินโนสุเกะครับ1ดาวครับมาซาโอคุงครับ ลองดูว่าแพ็คที่2จะได้5ดาวเพิ่มไหมนะครับ คุณพ่อก็มานะครับ ฮิโรชิครับ1ดาว เป้าหมายของเราคือ5ดาว คุณแม่จัง1ดาว โอ้1ดาวมาเลยครับ คือตรงนี้มันเหนียวครับ1ดาว1ดาวครับโอ้โห มันเหนียวไปหน่อยไอ้ตรงตัวซองการ์ดเนี่ยครับเหนียว คาชามาคุงครับ1ดาว5ดาวมาอีกแล้วชินโนสุเกะครับ5ดาววิบวับนะครับมีวิบวับให้ดูทีครับ แสงมันไม่เข้าเลยไม่ค่อยวิบวับไม่ค่อยโผล่ นิดเดียวมันปั๊มบางมาก 1ใบนะครับแพ็คที่2 5ดาวมา1ใบครับ มาโซคุงมาครับ1ดาว โอ้5ดาวครับ5ดาวชินโนสุเกะนี่ยังไม่ซ้ำนะครับ5ดาวจะมีวิบวับนิดเดียวเองครับ ปั๊มวิบวับนิดหนึ่งนะครับฟรอยด์นิด5ดาวชินโนสุเกะนี่5ดาวที่เป็นชินโนสุเกะทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าเขาเป็นพระเอกของเรื่องนะครับ เดี๋ยวคุณแม่ไม่ชินโนสุเกะ1ดาว เหลืออีก2ใบสุดท้าย โอ้1ดาวคุณพ่อเหมือนจะมาแล้วนะครับ ใบสุดท้าย ชินโนสุเกะ2ดาว เดี๋ยวต่อไปเราเข้าสู่ช่วงสรุปผลนะครับ สรุปผลจากการเปิด2แพ็คนะครับ24ซองก็ได้มาทั้งหมด24ใบนะนี่ครับ ก็จะได้5ดาวมาแพ็คละ2ใบมีวิบวับหน่อยนึงครับเห็นไหมผมเปิดไฟมาเพื่อให้สะท้อนแสง นิดเดียวครับปั๊มฟอยล์นิดเดียว หรือปั๊มเลเซอร์พูดไงพูดไม่ถูก ให้มันวิบวับเนี่ยครับ4ใบนะครับ แพ็คละ2ใบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับกับผม KuhakuPT ก็ขอลาไปก่อนนะครับซึ่ง คราวนี้ก็ซื้อการ์ดชินจังมาเปิดให้ดูเล่นนะครับใครอยากซื้อก็ไปหาซื้อได้นะครับขนม ข้าวโพดขนมอบกรอบนะครับ crayonshinchan รสซุปข้าวโพดนะครับแบบนี้นะครับยกแพ็คแพ็คละ50 บาทนะถ้าจำไม่ผิด12ซองนะครับได้12ใบนะไปหาซื้อกันได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็หาการ์ดชินจังมาเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นน้ำจิ้มนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยและฝากติดตามเพจ Facebook KuhakuPT ข้างล่างนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย